Phenix ชวนคนบันเทิงเปิด OTOP Destination เดินหน้าตามนโยบายภาครัฐ ส่งเสริมสินค้าไทยสู่โลก สร้างการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน ร่วมช็อปของดีภูมิปัญญาสี่ภาค กับศูนย์รวมสินค้าฝีมือคนไทยที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร ใจกลางย่านประตูน้ำ โครงการ Phenix แหล่งรวมอาหารและสุดยอดความอร่อยใจกลางเมือง บนพื้นที่ยุทธศาสตร์ย่านประตูน้ำ ซึ่งเป็นโครงการภายใต้บริษัท เอสเสท เวิลด์ คอร์ป จำกัดมหาชน หรือ AWC จัดบิ๊กโปรเจกต์ยิ่งใหญ่ใจกลางกรุง เปิด Phenix The Best Tourist OTOP in Bangkok กับพื้นที่การค้าโซนใหม่ OTOP Destination ศูนย์รวมสินค้าฝีมือคนไทยที่ดีที่สุดในกรุงเทพมหานคร เดินหน้าตามนโยบายภาครัฐ ส่งเสริมสินค้าไทยสู่โลก สร้างการเติบโตร่วมกันอย่างยั่งยืน ที่รวบรวมร้านเด็ดร้านดัง ของดีมีคุณภาพจากฝีมือคนไทย รวมถึงสินค้าจากสุดยอดฝีมือภูมิปัญญาชาวบ้านจากทั่วทั้ง 4 ภาค รวมกว่า 132 ร้านค้าทั่วประเทศ มาไว้ที่เดียว ณ โครงการ Phenix ใจกลางพื้นที่การค้าสำคัญย่านประตูน้ำ หมุดหมายใหม่ของเหล่านักช็อป ที่พร้อมเปิดโอกาสให้เหล่านักชิมและนักช็อปได้มาเลือกสรรสินค้ากันอย่างจุใจ ได้ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ณ บริเวณชั้น M โครงการ Phenix ย่านประตูน้ำ
เนื่องจากว่าตึก Phenix ประตูน้ำเนี่ยพอเขาปรับปรุงใหม่ใช่ไหมคะเขาก็ต้องการให้ทำเป็น food hub เป็นศูนย์รวมสุดยอดความอร่อยทั้งวัตถุดิบ แล้วก็อาหารการกินครบจบ แต่ว่าคนไทยทั้งคนต่างประเทศ กินอย่างเดียวไม่ได้ เพราะกินแล้วต้องช็อปด้วย นั่นจึงเป็นที่มาของการที่ได้ไปปรึกษากับท่านรัฐมนตรีมหาดไทยว่าอยากได้ OTOP เพราะตอนนี้มันไม่ใช่ OTOP แบบที่เราเคยเห็น มันเป็น OTOP แบบโอ้โหแบบพรีเมียมมากๆซึ่งหรือถึงเขาใช้คำว่า OTOP ขึ้นเครื่อง
อืม
OTOP แบรนด์เนม
ค่ะ
OTOP มีแบรนด์ นี่ยังไม่ทันเปิดเลยนะคะเมื่อเช้ามาถึงเนี่ยซื้อกันไปแล้ว
ค่ะ
เรียบร้อยแล้ว แล้วแต่ละอย่างมาจากแต่ละจังหวัดที่สำคัญที่สุด
ค่ะ
Phenix แห่งนี้เนี่ย AWC คือเป็นเจ้าของนะคะ ก็มอบพื้นที่ชั้น M ให้ทั้งหมดมาอยู่ฟรี
อืมค่ะ
ฟรีเลยค่ะเพื่อที่เราจะได้ช่วยกันยกระดับ
ค่ะ
OTOP ให้ทั้งคนไทยและชาวต่างประเทศในเมืองนะคะ ได้มีจุดที่เข้ามาชิมแล้วก็ช็อป แล้วก็สมมุติว่าเขามีการ OTOP เปลี่ยนจังหวัด ยังสามารถสแกนแล้วก็ยังสั่งซื้อของกันได้ต่อไป แล้วก็จะหมุนเวียนต่อไปเรื่อยๆ เมื่อสักครู่ท่านอธิบดีบอกว่า OTOP City ก็จะจัดแบ่งมาให้ที่นี่ด้วย
ค่ะ
นี่ก็จะเป็นเรื่องข่าวดีมากๆ ที่ Phenix อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำซึ่งสมัยก่อนเรามาเพียงแค่ชิม
ใช่ค่ะ
ตอนนี้เราก็ ทั้งชิมทั้งช็อป
ค่ะ
ครบจบสมบูรณ์อยู่ที่ Under One Roof เลยค่ะ
ค่ะคือที่เนี่ยอาหารอร่อยมากอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
อยากให้ทุกๆท่านเนี่ยมา Phenix ประตูน้ำเป็นจุดศูนย์กลางอะเรียกว่าอาหารอร่อยทุกอย่างจากร้านต่างจังหวัดอยู่ไกลๆที่บางทีเราไปหาทานไม่ได้
ค่ะ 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 ค่ะ
เรามาหาทานได้ที่นี่ แล้วนอกจากอาหารวันนี้ที่เพิ่มเติมก็คือ OTOP
ค่ะ
ใกล้เทศกาลปีใหม่แล้วด้วยนะคะของใช
มาเตรียมซื้อของเล่ยค่ะ
ใช่ค่ะสวยๆทั้งนั้นเลยแล้วก็มีคุณค่ามันเป็นภูมิปัญญาของคนไทย
ค่ะ
ค่ะ
คือถ้าของใช้นะคะกับทั้งของใช้เนี่ยจะอยู่ชั้น M ถ้าของรับประทานของ
ค่ะ
OTOP เนี่ยจะอยู่ชั้น 4 อยู่บนสวรรค์ของนักชิมด้วย
อืม ค่ะ
จริงๆเนี่ยของเราทั้งหมดเนี่ยทุกชั้นเลย 1 2 3 4 อาหารหมดเลย มีทั้ง raw material
ค่ะ
ingredient แล้วก็ตัว seasoning ส่วนชั้น 4 เนี่ยเป็นแบบชั้นกินจริงๆ
ค่ะ
รวมกับของที่จะซื้อกลับบ้านได้ด้วย แต่สำหรับชั้น M เนี่ยช้อปปิ้งได้เลยนะคะ ไม่ว่าเสื้อผ้าเครื่องถมอะไรต่างๆ เมื่อกี้นี้กล่องที่เขาใช้ paint โอ้โหสวยมาก
ค่ะค่ะ
สวยจริงๆ อยากชวนกันมาค่ะ
ค่ะ
ใช่ค่ะเราถึงตั้งว่าเป็น OTOP ที่ใหญ่ที่สุดในกรุงเทพมหานคร และจะมีตลอดไปไม่ใช่มาแบบช่วงๆเหมือนที่ Impact ค่ะ
รู้สึกว่าภูมิใจมากค่ะที่งานนี้เกิดขึ้นแล้วก็เป็น OTOP Destination ที่อยากให้ทุกคนได้ลองมาเดินดูกันนะคะ เพราะว่านอกจากสินค้าจะหลากหลายจาก 4 ภูมิภาคแล้วนะคะ ก็ เป็นเรียกว่าเป็นภูมิปัญญาไทยอย่างหนึ่งเลยค่ะ
ใช่
ที่รู้สึกว่าเหมือนพอรวบรวมมาในที่เดียวเนี่ย เราก็สามารถเดินมาครบจบที่เดียว แล้วก็คัดสรรคุณภาพมาทุกร้านแน่นอนค่ะ
อืม ค่ะ
ทั่วประเทศเลยน้องไปเดินแล้วเป็นไงจ๊ะ
จริงๆผมชอบ สินค้า OTOP อยู่แล้วครับเพราะว่าผมชอบสนับสนุนสินค้าของคนไทยฝีมือคนไทยเพราะว่า
อ๋อ อืม
ทุกอย่างที่เขาทำเนี่ย ผมว่ามันละเอียดมากๆแล้วก็มันเป็นเหมือนกับมันเป็นวัฒนธรรมของเขาเลยอะไรเงี้ยผมว่าผมก็อยากสนับสนุนให้คนไทยมาช็อปมาซื้อกันเยอะๆนะครับ
ค่ะ อืม ใช่เพราะว่าแต่ละจังหวัดก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัว
ครับใช่ครับ
ของแต่ละจังหวัดนะคะแล้วไม่ต้องเดินทางไปไหนมา Phenix ประตูน้ำแห่งเดียวจบตรงนี้เลยนะคะ
ค่ะ
เป็นไงได้ไปเดินบ้างไหม
ก็เดี๋ยวสัมภาษณ์เสร็จก็จะไปเดินแล้วครับ
เดี๋ยวจะไปเดินเดี๋ยวจะไปเดินอีกเดี๋ยวจะไปเดินอีกค่ะ
น่าเดี๋ยวจะไปเดินเตรียมเลยเตรียมเลยค่ะ
ต้องถามคุณหลีดดีกว่าวันนี้คุณหลีดหมดไปเท่าไหร่ละคะ
อ๋อนี่ตอนนี้นะคะยังไม่กล้าไปจ่ายเพราะอะไรไปจองเพราะว่าเวลามีน้อยเลยบอกว่าอันนี้ช่วยจองไว้ก่อนนะจองแล้วแทบจะทุกร้านบอกเลยว่าเพราะดีมากๆได้เลยยินดีเลยค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวให้คุณหลีดพาพวกเราไปเดิน เมื่อกี้เห็นแวบๆของน่าซื้อเยอะแยะเลยค่ะค่ะ
น่าซื้อเยอะมากค่ะ ชุดเนี่ยชอบเลยเรียกว่าสอยเรียบ ค่ะก็อยากเชิญชวนนะคะ ช่วงนี้ก็ใกล้เทศกาลปีใหม่เราก็ต้องจับจ่ายใช้สอยเพื่อที่จะหาของขวัญของฝากหรีดว่าวันนี้ Phenix ได้ปรับโฉมแล้วทั้งชิมทั้งช็อปไม่ว่าจะเป็นของใช้ของกิน Phenix อร่อยฟินบินได้ประตูน้ำตอบโจทย์คุณได้เลยค่ะรีบมาเลยนะคะและยิ่งโดยเฉพาะบ่ายวันนี้นะคะ KTC
ค่ะ
ใครมีบัตร KTC 200 บาทรับสิทธิ์ไปเลย
ใช่ค่ะสิทธิ์มีจำนวนจำกัดด้วยดังนั้นต้องรีบๆมากันเยอะๆนะคะ 200สิทธิ์ได้รับไปเลย200บาท
เดี๋ยวนั้นเลยนะคะ ใช่ 200 สิทธิ์ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มาเลยนะคะ มาชิมมาช็อปค่ะ ชั้นหนึ่งเชฟแมนก็อยู่นะคะ มันกี่ by เชฟแมนอยู่ชั้นล่าง
ค่ะ
แต่ชั้น 4 นี้เป็นสวรรค์ของนักชิมเลย ไม่ว่าจะเป็นอาหารอิตาเลียน จะเป็น fine dining หรือว่าจะเป็นฟาสต์ฟู้ดมีหมดค่ะ
ค่ะ
แล้วที่สำคัญที่สุดราคาจับต้องได้ทั้งหมดนะคะ
คุณหรีดการันตีค่ะคุณหรีดการันตีนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณมาก ๆ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พบกันนะคะ
เดต้านิวครบสดทุกข่าว